ไม่ได้ฟังเพลิดเพลินเหมือนคนอื่นสักเท่าไหร่ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย อาจจะไม่ถูกใจคนที่หาอะไรฟังเพลินๆนัก แต่รับรองว่าได้ประโยชน์ได้สาระแน่นอนครับผม แล้วก็ถ้ามีเสียงอะไรแทรกออกมาระหว่างที่ผมอัดเสียงอยู่นี่ ผมต้องบอกเลยว่าการอัดเสียงของผมนี่อัดแบบดิบๆเลยครับ ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีอะไรมากมาย ก็อาจจะทำให้มีเสียงแทรกเสียงรบกวนบ้าง เพราะว่าที่บ้านอยู่กันหลายคนเราจะไปบอกให้ทุกคนเงียบๆก็ไม่ได้นะครับ ทุกคนตามใจตัวเอง นี่คือบ้านผมและผมจะพยายามเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดแก่ท่านผู้ฟังแล้วกันนะครับ หัวข้อในวันนี้คือเราจะมาพูดถึงเรื่องการไปทำงานเมืองนอก ไปทำงานเก็บเงินที่เมืองนอก ก็จะเริ่มต้นจากว่าสาเหตุที่ต้องการพูดเรื่องนี้ก็เพราะผมเห็นคนทำงานหลายคนโดยเฉพาะเด็กจบใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นชั้นม.ต้นม.ปลายหรือปริญญาตรีปริญญาโทก็ตามครับต้องไปทำงานที่น่าเบื่อในประเทศ เช่นเป็นพนักงานห้าง โดยเฉพาะถ้าห้างเงียบๆนี่ยืนตบยุงกันทั้งวัน ยืนเมื่อยขา ยืนเบื่อกันคงทุกข์ทรมานน่าดูกับงานที่ตัวเองทำอยู่นะกำลังมองหาลู่ทางอะไรสักอย่าง ก็เลยจะมาบอกวิธีการไปหาเงินเมืองนอกให้ โดยที่ใครไปได้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง เป็นคนที่ไปเรียนจริงๆ เพราะร้อยทั้งร้อยเนี่ยที่ผมประสบมาเนี่ยที่ผมเคยทำเรื่องให้มาเนี่ยก็ 99% โดยเฉพาะคนที่ลงคอร์ส diploma หรือเทียบเท่ากับระดับปวช.เนี่ยแม้แต่คนที่จบปริญญาตรีในประเทศไทย ปริญญาโทในประเทศไทยยังไปโรงเรียนคอร์สระดับปวช.ของเมืองนอกเลยนะครับ แต่จุดประสงค์ของพวกเขาจริงๆคือไปทำงานเก็บเงินนั่นเอง ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการเรียนสักเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวเราจะมาพูดกันต่อไปว่าเพราะอะไรเขาถึงทำงานได้และทำงานได้เกินเวลาที่กฎหมายกำหนดด้วยซ้ำ ที่จริงไม่ใช่แค่อาชีพพนักงานห้างเท่านั้นนะครับ ยังมีอาชีพอื่นอีกมากมายที่ผู้คนรู้สึกไม่พอใจ กับงานที่ตัวเองทำอยู่ แล้วก็ ต้องการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีกว่านี้ซึ่งก็คือเมืองนอกนั่นเองนะครับอากาศก็เย็นสบายกว่าการศึกษาก็ดีกว่าสวัสดิการก็ดีกว่าคนที่ไปทำงานนี้ได้รับสวัสดิการเหมือนกับเป็นพลเมืองคนหนึ่งของประเทศนั้นๆเลยนะครับในบางกรณีทั้งด้านการรักษาพยาบาลเงินช่วยเหลือเยียวยาต่างๆทีนี้เราเฉลยให้ตั้งแต่แรกเลยก็แล้วกันครับว่าการไปทำงานเมืองนอกที่ผมพูดถึงเนี่ยคือการไปด้วยวีซ่านักเรียนแต่ไปจริงๆแล้วก็คือไปทำงานนั่นเองซึ่งเป็นวิธีที่ทำกันมานานแล้วนะครับแต่มันเป็นเรื่องลับสำหรับคนเฉพาะคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งเท่านั้นแต่ก็มีจำนวนไม่น้อยนะครับที่ผมเคสที่ผมเคยทำให้เรื่องให้มาทั้งหมดเนี่ยก็นับเป็นหมื่นหมื่นหมื่นเคสแล้วนะครับตั้งแต่ทำมาแต่ก็ มี ทุกชนชั้นทุกเพศทุกวัยทุกระดับทุกอาชีพแม้แต่เด็กดอยเด็กชาวเขาเผ่าอาขาเผ่าอีก็อะไรผมก็เคยทำให้วีซ่าผ่านมาแล้วแล้วก็ช่วงอายุนี่ก็ไปได้ตั้งแต่15ถึง40ก็ไปได้นะครับแต่ถ้าคุณอายุเกินแล้วก็ใช้วิธีลงทุนส่งลูกส่งหลานไปเรียนส่งพี่ส่งน้องไปเรียนไปทำงานเก็บเงินก็ได้แล้วก็รายได้ที่เขาทำได้เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ส่งกลับมาคืนคุณเองมันจะคืนทุนภายใน2เดือนแรกเท่านั้นเองเพราะไปทำงานที่นั่นเมืองนอกนี่อย่างต่ำๆนี่ต่อให้ทำงานภายในเวลาที่กฎหมายกำหนดก็อย่างน้อยนี่ต้องมีเดือนละแสนอัพขึ้นไปคิดเป็นเงินไทยนะครับ เห็นเขาทำกันไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรงานร้านอาหารงานนวดแผนไทยหรืองานของคนท้องถิ่นงานขัดส้วมขัดห้องน้ำงานออฟฟิศงานอย่างนี้อย่างตอนที่ผมไปทำเนี่ยเป็น เรียกว่ายิ่งเป็นงานที่คน ท้องถิ่นเขาไม่ค่อยอยากทำจะยิ่งรายได้ดีกว่า งานดีๆทั่วๆไปซะอีกตอนนี้ผมไปทำเนี่ยเป็นนักหนังสือพิมพ์นะครับเป็น นักข่าวเป็นคอลัมนิสต์แต่ว่ารายได้น้อยกว่าคนขัดห้องน้ำคนทำความสะอาดเสียอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าลงทุนแล้วสมัครวีซ่านักเรียนแล้วจะเป็นการสูญเปล่าเพราะว่า คุณจะได้วีซ่า3ปีซึ่งก็ประมาณ36เดือน2เดือนแรกก็คืนทุนแล้วที่เหลือคุณก็เก็บเงินอย่างเดียวสบายใจได้เลยว่า ไม่ขาดทุนแน่นอนแล้วก็ปัญหาก็คือ ถ้าคุณเป็นเอเจนต์หรือเป็นอะไรเนี่ยแล้วคุณไปชวนคนไปเนี่ยจะไม่ค่อยมีใคร ตอบตกลงหรอกครับแต่พอคนคนนั้นเขาเห็นว่าคนที่ได้ไปแล้วเนี่ยโพสต์รูปแต่งตัวดีๆไปเที่ยวหิมะไปเที่ยวชายหาดอะไรที่เมืองนอกมีชีวิตที่ดีเนี่ยเขาได้เห็นแล้วเขาทีนี้เราไม่ต้องไปชวนเลยเขากลับมาหาเราเองมาขอให้ทำเรื่องให้บ้างเพราะว่านี่คือนิสัยคนไทยนะครับก็คือจะไม่ชอบลงทุนก่อนถ้าไม่เห็นผลอะไรจริงๆประเทศที่คนนิยมไปมากที่สุดก็คือออสเตรเลียรองลงมาก็คืออเมริกาสหรัฐอเมริกาแล้วก็รองลงมาก็คือประเทศอังกฤษนะครับที่เหลือก็มีแต่ว่าคนจะชอบอากาศเย็นๆของ3ประเทศนี้มากกว่าแล้วค่าลงทุนเบื้องต้นค่าสมัครเรียนค่าประกันอะไรเนี่ยก็เฉลยให้เลยแต่แรกว่ารวมค่าตั๋วเครื่องบินค่าอะไรทุกอย่างแล้วทำเรื่องเนี่ยแค่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเองซึ่งคุณไปทำงาน2เดือนก็คุ้มแล้วถึงแม้จะด้วยวีซ่านักเรียนก็ตามแล้วงานก็หาง่ายนะครับมีงานหลากหลายประเภทให้เลือกที่นิยมกันมากที่สุดก็คืองานร้านอาหารเพราะมันเข้าง่ายสมัครง่ายแล้วก็ รายได้ดีได้ทั้งทิปได้ทั้งกินอาหารฟรีทำอาหารกินเองในร้านแล้วก็ทำส่วนใหญ่เขาจะให้ห่อกลับบ้านทำห่อกลับบ้านไปกินที่บ้านได้ด้วยนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลย สมัยที่ผมทำร้านซูชิที่ เมืองนอกเนี่ยเขาตอนกลางคืนหลังจากปิดร้านแล้วเขาจะเอาอาหารซูชิที่เหลือเนี่ยมาใส่เป็นกล่อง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 วางเรียงไว้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเราให้พนักงานมายืนเรียงกันแล้วก็นับ1 2 3แล้วก็ให้ คนเข้าไปหยิบกล่องไหนใครอยากได้กลับบ้านเอาไปกินก็หยิบไปได้เลยกี่กล่องก็ได้ร้านอาหารไทยก็เหมือนกันนะครับก็ใครจะทำอะไรกลับบ้านไปกินใส่กล่องก็ทำได้แล้วก็ในเวลาก็ทำกินเองได้ด้วยเหมือนกันแล้วเวลาคุณทำงานเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดเนี่ยถามว่าเป็นอะไรไหมจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าก็เหมือนกับหวยใต้ดินในประเทศไทยนะครับที่มีคนแทงมีคนรับแทงกันทั่วประเทศเยอะแยะทุกแห่งหนทุกตำบลแต่ตำรวจก็รู้แต่ก็ไม่มาสืบสาวเอาเรื่องอะไรประมาณนั้นนะครับเขา รู้ไหมรู้ว่าคุณทำงานเกินเวลาแต่ไม่มีหน่วยงานหรือใครที่จะมารบกวนคุณเหมือนแต่ก่อนช่วงเมื่อหลายสิบปีก่อนที่เขาจะเข้มงวดมากแต่สมัยนี้คนไปทำงานกันเยอะเขาปล่อยๆแล้วเขาก็ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศเขาด้วยมันก็วินวินทั้งสองฝ่ายแต่คุณที่เรื่องที่สำคัญคือคุณต้องรักษาวีซ่าของคุณให้ดีคุณต้องเข้าเรียนให้ครบเวลาที่กำหนดซึ่งวิธีหนึ่งที่ คนไปทำงานส่วนใหญ่ใช้ก็คือจ้างคนเข้าเรียนเพราะว่าอะไรเพราะว่าค่าจ้างที่คุณได้จากการทำงานเนี่ยมันคุ้มค่ามันได้เยอะกว่าเงินที่คุณไปจ้างคนเข้าเรียนแทนคุณซะอีกแต่ผมมีวิธีสมัยที่ผมเรียนผมก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ส่งการบ้านส่งรายงานเป็นประจำแล้วก็ทำตัวดีๆแล้วผมก็ถามครูโดยตรงเลยว่าถามครูถามอาจารย์โดยตรงเลยว่า ผมเนี่ยทำงานต้องทำงานนะบางเช้าบางวันเนี่ยไม่มาเรียนได้ไหมแล้วช่วยเช็ค attendance ก็คือเวลาเข้าเรียนนะครับช่วยเช็คว่าผมเข้าเรียนให้หน่อยได้ไหมถ้าผมไม่มาเนี่ยรู้เขาตอบว่าไงรู้ไหมครับเขาตอบว่าได้สิคุณแค่ส่ง SMS มาบอกผมเช้าวันไหนคุณจะไม่มาเรียนวันคุณแค่ส่ง SMS มาบอกผมเดี๋ยวผมจะเช็คเวลาเรียนให้นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือทำตัวดีๆไว้ ให้เป็นที่รักของครูอาจารย์ผู้สอนในแต่ละวิชา วันนี้ผมนึกประเด็นออกแค่นี้ที่จริงยังมีอีกหลายประเด็นที่คุณควรรู้ไว้แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับคุณแต่ว่าผมตอนนี้ยังคิดไม่ออกไม่ได้เตรียมไว้ล่วงหน้าผมอย่างที่บอกว่าการจัดรายการของผมเป็นสไตล์แบบกันเองเลยดิบๆเลยไม่มีการพูดเสกสรรปั้นแต่งอะไร ก็เลยต้องหากใครสนใจเรื่องนี้อยู่ก็รอติดตามคลิปถัดไปก็ได้นะครับแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดติดตามกดที่รูปกระดิ่งแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ